สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN CHANEL อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากประเทศอังกฤษ มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า The Woman in Black 2012 เรื่องราวความสยองได้เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่ง เมื่อเขาได้รับภารกิจให้ไปสืบคดีในคฤหาสน์หลังใหญ่ แต่พอไปถึงที่นั่น เขากลับพบว่ามีบางอย่างคอยจ้องจะเล่นงานเขาอยู่ เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับลอนดอน ปี 1906 อาเธอร์คิป ทนายหนุ่มพ่อไม้ที่เพิ่งสูญเสียภรรยาไปได้ไม่นาน นั่นจึงทำให้เขาต้องติดอยู่ในภวังค์แห่งความคิดถึงมาตลอด สีหน้าแววตาที่ดูเศร้าหมอง ไม่เป็นอันทำงานทำการ หนี้สินต่างๆก็เริ่มเพิ่มขึ้นมากมาย แต่ยังไงก็ตาม กิฟฟอร์ดชายที่เป็นหัวหน้า ก็ยังให้โอกาสแก้ตัว โดยเขาให้งานชี้ชะตา ว่าถ้าอาเธอร์สามารถทำได้ เขาก็จะไม่ถูกไล่ออก และงานที่พูดถึงก็คือการไปค้นเอกสารในคฤหาสน์หลังใหญ่ที่มีเจ้าของชื่อว่าอลิสดาโบ เศรษฐีผู้มั่งคั่งที่เสียชีวิตไปได้ไม่นาน มรดกทั้งหมดจึงจะตกเป็นของลูกชาย แต่ทว่าลูกชายของเธอก็เสียชีวิตไปแล้วเหมือนกัน หัวหน้าจึงอยากรู้ว่ามรดกที่เหลือจะตกเป็นของใครกันแน่ พออาเธอร์ได้กลับมาที่บ้าน เขาก็รีบเก็บของพร้อมบอกลาโจเซฟ ลูกชายคนเดียวของเขา และเขายังได้สั่งกับพี่เลี้ยงว่าอีก2 วัน ให้เธอพาโจเซฟตามไปหาเขาที่นู่น เพราะเมื่อเสร็จงานแล้ว พวกเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน และในระหว่างเดินทาง อาเธอร์ก็ได้พบกับผู้ชายคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าแซม เขาได้ทักทายอย่างเป็นมิตร พร้อมกับถามว่าจะเดินทางไปที่คฤหาสน์หลังนั้นใช่ไหม เนื่องจากแซมมองไปเห็นเอกสารที่เกี่ยวกับอลิสดาโบ เขาจึงได้เตือนกับอาเธอร์ว่าถ้าจะไปที่นั่น มันไม่ง่ายเหมือนอย่างที่คิด เพราะผู้คนแถวนั้นไม่อยากให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่ และในขณะเดียวกัน แซมก็ได้ไปส่งอาเธอร์ที่โรงแรม เนื่องจากมันเป็นทางผ่านไปบ้านเขาพอดี ทางด้านอาเธอร์ก็รีบเข้าไปเช็คอิน โดยเขาแจ้งกับเจ้าของโรงแรม ว่าได้จองห้องพักเอาไว้แล้ว แต่เจ้าของโรงแรมกลับบอกว่าไม่มีรายชื่อที่จองเข้ามา ในตอนนั้นฝนก็ตกหนัก อาเธอร์ก็ไม่รู้ว่าจะไปหาโรงแรมที่ไหน ภรรยาเจ้าของโรงแรมจึงบอกว่าที่นี่ มีห้องพักอยู่ห้องหนึ่งแต่มันจะเล็กไปหน่อย เนื่องจากมันคือห้องใต้หลังคา พอพูดจบเธอก็รีบพาเขาเดินขึ้นไปดู เธอก็เห็นนะครับว่าห้องนี้มันน่าจะเป็นห้องลูกๆของเธอ โดยยืนยันจากรูปถ่ายที่วางอยู่หัวเตียง และด้วยความที่ไม่มีทางเลือกอาเธอร์จึงตอบตกลงว่าเขาจะพักที่นี่ เช้าวันต่อมาอาเธอร์ก็เริ่มทำงานเป็นวันแรกเขาได้เดินทางไปที่บ้านของเจอโรมทนายความท้องถิ่นที่เป็นคนประสานงานกับหัวหน้าของเขา อาเธอร์เคาะประตูอยู่สักพักแต่ก็ไม่มีใครออกมาต้อนรับเขาเลย เขาจึงแอบเดินเข้าไปในบ้านจนได้พบกับภรรยาของเจอโรมที่เพิ่งขึ้นมาจากชั้นใต้ดิน เธอก็บอกนะครับว่าเจอโรมออกไปข้างนอกได้สักพักแล้วแต่พูดยังไม่ทันจะขาดคำเจอโรมก็กลับมาที่บ้านพอดีเขายื่นเอกสารบางอย่างให้อาเธอร์พร้อมบอกว่าให้รีบออกไปจากเมืองนี้ซะแต่อาเธอร์ก็เห็นว่าเอกสารมันไม่เพียงพอเขาจึงกลับออกไปไม่ได้เพราะงานนี้มันเป็นงานชี้ชะตาของเขา เขาจึงยัดเงินให้กับคนขับรถม้าเพื่อจะจ้างให้พาไปยังคฤหาสน์หลังนั้นและที่นั่นก็ไม่ได้อยู่ใกล้กับชุมชน เพราะคฤหาสน์ของอลิสดาโบได้ตั้งอยู่กลางเกาะที่ล้อมรอบไปด้วยทะเลโคลน บางช่วงเวลาคนก็จะขึ้น นั่นจึงทำให้ไม่สามารถเดินทางเข้ามาได้ พออาเธอร์มาถึงเขาก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆจนเขาได้พบกับเอกสารกองใหญ่ ที่เกี่ยวกับนาธาเนียลดาโบ เอกสารอันนั้นคือใบมรณบัตรที่บอกว่านาธาเนียล ได้เสียชีวิตด้วยการจมโคลน สักพักก็มีเสียงแปลกๆได้ดังขึ้นอยู่ภายในบ้านอาเธอร์ก็งง ว่านั่นคือเสียงอะไร เขาจึงตัดสินใจเดินขึ้นไปดูและเขาก็ได้พบกับต้นตอของเสียงซึ่งมันเกิดจากอีกาดำที่พยายามบินหาทางออกด้วยความบังเอิญเขาก็มองไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังยืนอยู่ในป่าแต่สักพักเธอก็ได้หายไป ในขณะเดียวกันอาเธอก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือที่ดังมาจากทางเข้า เขาก็แปลกใจอยู่นะครับว่าทำไมมีคนสามารถเดินทางเข้ามาได้ เขาจึงเดินออกไปดูปรากฏว่าตรงนั้นมันมีเด็กกำลังถูกคนดูดแต่ยังไม่ทันจะทำอะไร เด็กคนนั้นก็ได้หายไปต่อหน้าของเขาและคนขับรถม้าก็เข้ามารับเขาพอดี พอมาถึงชุมชนอาเธอก็รีบไปแจ้งกับตำรวจว่ามีเด็กถูกคนดูดแถวแถวคฤหาสน์ของอลิสดาโบ แต่ตำรวจก็บอกนะครับว่าคฤหาสน์ที่พูดถึงมันได้ถูกทิ้งร้างมาแล้วหลายปีซึ่งเป็นไปได้ยากที่จะมีคนอาศัยอยู่ และเขาก็เชื่อว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปที่นั่นอย่างแน่นอนแต่อาเธอร์ก็ยืนยันว่าเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนมองเขามาจากในป่าเธอใส่ชุดคลุมสีดำราวกับแม่มดในนิยาย พอตำรวจได้ยินแบบนั้นเหงื่อของเขาก็แตกพลั่กเหมือนหวาดกลัวอะไรบางอย่างและเขาก็รีบเดินหนีไป ในขณะเดียวกันก็มีเด็กผู้ชายสองคนได้มาขอความช่วยเหลือเพราะน้องสาวของเขาได้กินยาพิษเข้าไป อาเธอร์ก็พยายามร้องเรียกตำรวจแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับจากใครเลย จนสุดท้ายเด็กสาวคนนั้นก็ทนไม่ไหว เธอได้เสียชีวิตในทันที พออาเธอร์กลับมาที่ห้องพักเขาก็ได้พบกับภรรยาเจ้าของโรงแรมเธอได้มาขอร้องกับเขา ว่าให้ออกไปจากเมืองนี้ซะก่อนที่อะไรจะเลวร้ายไปมากกว่าเดิม อาเธอร์ที่ไม่มีทางเลือกเขาจึงไปหาแซมที่อยู่หมู่บ้านไม่ไกลกันมากนักแซมก็ได้ให้ที่พักกับเขาพร้อมเชิญให้เขารับประทานอาหารเย็นร่วมกันแต่ในวันนั้นคุณนายอลิซาเบธภรรยาของแซมก็มีท่าทีแปลกๆอยู่ดีๆเธอคว้าเอามีดมากรีดที่โต๊ะแซมจึงต้องหายามาทำให้เธอสลบ พอถึงกลางดึกพวกเขาทั้งสองก็ได้มานั่งคุยกันแซมได้พูดถึงนิโคลัสลูกชายที่ตายไปแล้วและภรรยาของเขาก็เชื่อว่าสิ่งที่เข้าสิงเธอ นั่นคือวิญญาณของลูกชาย แต่ตัวของเขาก็ไม่เชื่อว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้ วันต่อมาแซมก็ได้ไปส่งอาเธอร์ที่บ้านเจอโรมเพื่อที่เขาจะขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องเอกสารแต่พอไปถึงเขากลับพบว่าเจอโรมไม่ได้อยู่ที่บ้านแต่ก็มีเสียงอะไรบางอย่างที่ดังอยู่ในชั้นใต้ดิน อาเธอร์จึงเดินลงไปดูและเขาก็ได้พบกับลูกสาวของเจอโรมที่ถูกขังอยู่ในห้อง เขาก็แปลกใจอยู่นะครับว่าทำไมเจอโรมถึงทำกับเธอแบบนี้และในขณะที่แซมกับอาเธอร์จะเดินทางไปยังคฤหาสน์ จู่ๆพวกเขาก็ต้องหยุดรถเพราะตรงข้างหน้ามันมีกลุ่มคนได้มาขวางทางเอาไว้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเจ้าของโรงแรมที่อาเธอร์ไปพัก เขาบอกให้อาเธอร์ออกไปจากเมืองนี้ซะเพราะตอนนี้อาเธอร์ได้นำคำสาปอันชั่วร้ายกลับมาที่หมู่บ้านแล้ว แซมจึงพยายามพูดคุยว่าเรื่องคำสาปมันไม่มีอยู่จริงแต่ถึงจะพูดยังไง พวกชาวบ้านก็ไม่สนใจนะครับแถมพวกเขายังบอกว่าลูกของแซมก็ถูกผีร้ายฆ่าตายเหมือนกัน ทางด้านแซมที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็โมโหมากๆแต่อาเธอร์ได้ห้ามเอาไว้เสียก่อน เมื่อแซมเริ่มใจเย็นเขาจึงบอกกับพวกชาวบ้านว่าเขาจะยอมถอยออกไป แต่ที่ไหนได้ มันเป็นแผนการของแซมนะครับเขาขับรถพุ่งเข้าใส่พวกชาวบ้านจนแตกกระเจิงไปคนละทาง และพอไปถึงคฤหาสน์อาเธอร์ก็บอกกับแซมว่าเขาจะค้างที่นี่หนึ่งคืนเพื่อค้นหาเอกสารส่วนที่เหลือ แซมที่กลัวว่าอาเธอร์จะเหงาเขาจึงเอาน้องหมามอบให้กับอาเธอร์หนึ่งตัว และในวันนั้นน้องหมาก็เหมือนจะเห็นอะไรบางอย่าง มันเห่าแล้ววิ่งออกมาข้างนอกแซมที่ตามมาติดๆเขาก็เห็นว่าสถานที่ตรงนั้นมันคือหลุมฝังศพของนาธาเนียล และที่ข้างๆกันก็คือหลุมฝังศพของเจเน็ตน้องสาวสุดที่รักของอลิสดาโบ พอแซมกลับมายังคฤหาสน์เขาก็บังเอิญเห็นผู้หญิงคนเดิมที่ยืนมองเขาอยู่ตรงหน้าต่างแต่พอเขาเข้าไปในห้องเธอคนนั้นก็ได้หายไปแล้ว และเมื่อตะวันลับขอบฟ้าความเงียบสงัดก็เริ่มเข้ามาเยือน ในตัวคฤหาสน์มีเพียงแสงเทียนที่คอยส่องสว่างให้ดูไม่น่ากลัว ทางด้านอาเธอร์ก็รีบค้นหาเอกสาร จนเขาได้พบกับจดหมายบางอย่าง ที่เป็นความลับเกี่ยวกับเจเน็ต ข้อความในจดหมายก็บอกนะครับ ว่าแท้ที่จริงแล้ว นาธาเนียลคือลูกชายของเจเน็ต แต่อลิสดาโบพี่สาวของเธอ ได้ให้หมอวินิจฉัย ว่าเธอเป็นคนวิปลาสไม่สามารถดูแลลูกได้ เพื่ออลิสดาโบจะเอาลูกของเธอไป และหลายปีที่ผ่านมา เธอก็ไม่เคยเจอหน้าของลูกเลย แม้แต่จดหมายวันเกิดก็ไม่ถูกเปิดอ่าน แถมในวันที่เขาตาย ศพของเขาก็ไม่ได้นำมาทำพิธีอย่างถูกต้อง พออาเธอร์ได้อ่านข้อความทั้งหมด เขาก็รับรู้ถึงความโกรธแค้นที่เจเน็ตมีต่อพี่สาว และเขายังได้พบกับใบมรณบัตรของเจเน็ตที่ถูกแจ้งเอาไว้ว่า เธอนั้นผูกคอตายอยู่ในบ้านหลังนี้ ขณะเดียวกัน อาเธอร์ก็ได้ยินเสียงแปลกๆที่ดังขึ้นอยู่ภายในบ้าน ซึ่งเสียงนั้นก็ดังมาจากห้องสุดทางเดิน เขาจึงพยายามเปิดประตูเข้าไป แต่เปิดยังไงก็เปิดไม่ได้ นั่นจึงทำให้เขาต้องรีบมาเอาขวานเพื่อจะไปพังประตู แต่พอเขากลับขึ้นมา เขาก็เห็นว่าประตูบานนั้นมันได้เปิดออกมาแล้ว อาเธอร์ก็เดินเข้าไปอย่างกล้าๆกลัวๆและเขาก็เห็นว่าเสียงที่ดังอยู่ มันเกิดจากเก้าอี้ที่โยกเอง และในห้องนั้นก็มีข้อความบางอย่างได้ถูกซ่อนเอาไว้ที่หลังกำแพง ขณะเดียวกัน อาเธอร์ก็ได้พบกับผู้หญิงชุดดำที่ปรากฏตัวให้เห็นอีกครั้ง เขาพยายามจ้องเธออย่างไม่ละสายตา แต่จู่ๆเขาก็ต้องตกใจ เมื่อหน้าของผู้หญิงคนนั้นได้มาโผล่อยู่ตรงกระจก พอเขาลงมาข้างล่าง เขาก็เห็นว่าเจ้าหมา มันได้เห่าอะไรบางอย่าง นั่นจึงทำให้เขาได้เดินออกไปดู และสิ่งที่เห็นก็คือกลุ่มผีเด็กที่ยืนจ้องเขาอยู่เต็มไปหมด ด้วยความกลัว เขาจึงรีบกลับเข้ามาข้างใน แต่เขาก็เห็นว่ามีรอยเท้า ได้เดินเข้ามาตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ เขาจึงเดินตามรอยเท้านั้นไป และสิ่งที่เห็นอยู่ข้างหน้า มันก็ทำให้เขาแทบหัวใจวายตาย เมื่อในห้องนั้นมีผีเจเน็ตได้แขวนคอตายอย่างน่ากลัว แถมเขายังถูกผีนาธาเนียลโผล่เข้ามาหลอกแบบเต็มๆ เหตุการณ์นี้ก็ทำให้เขากลัวจนตดแตก และเขาก็บังเอิญได้พบกับแซมที่เข้ามารับเขาพอดี และในระหว่างทาง พวกเขาก็เห็นว่าบ้านของเจอโรมได้ถูกไฟไหม้ ซึ่งอาเธอร์ก็จำได้ว่าลูกของเจอโรมอยู่ในห้องใต้ดิน เขาจึงจะรีบเข้าไปช่วยเธอ แต่พอไปถึงมันก็สายไปแล้วนะครับ ลูกสาวของเจอโรมได้ถูกไฟคลอกตายเป็นที่เรียบร้อย ต่อมาแซมก็ได้เล่าบางอย่างให้กับอาเธอร์ฟัง ซึ่งมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวของเจอโรม แซมก็บอกนะครับ ว่าเจอโรมเคยมีลูกคนแรก แต่เด็กคนนั้นได้ตายไปแล้ว เจอโรมเชื่อว่าสาเหตุมันเกิดจากคำสาปในคฤหาสน์หลังนั้น ที่ทำให้ลูกของเขาต้องตาย ซึ่งรวมไปถึงเด็กคนอื่นๆด้วย อาเธอร์ที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็เข้าใจเลยว่า สาเหตุที่เจอโรมขังลูกสาวเอาไว้ เขาต้องการจะปกป้องเธอไม่ให้ถูกคำสาปเล่นงานนั่นเอง และอาเธอร์ก็บอกนะครับ ว่าสิ่งที่ชาวบ้านเล่ามา มันน่าจะเป็นความจริง เพราะตอนที่เข้าไปข้างใน เขาเห็นว่ามีผู้หญิงชุดดำได้อยู่ในห้องนั้นด้วย ต่อมา อาเธอร์ก็ได้ไปหาคุณนายอลิซาเบธเพื่อที่เขาอยากจะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายของเธอ แต่ยังไม่ทันจะตอบ คุณนายอลิซาเบธก็มีท่าทีเปลี่ยนไป เธอถูกวิญญาณเข้าสิง และคนที่สิงเธอก็คือนิโคลัสลูกชายของเธอนั่นเอง เขาได้บอกความจริงกับอาเธอร์ว่าในวันนั้น เขากับเพื่อนๆถูกผีผู้หญิงบังคับ ให้เดินลงไปในทะเล เธอมีความแค้นจากการถูกเอาลูกไป เธอจึงมาจัดการกับเด็กๆเพราะอยากให้พ่อแม่ของพวกเราเข้าใจในความรู้สึกของเธอ พอพูดจบ วิญญาณของนิโคลัสก็ได้คว้าเอาก้อนหินมาวาดอะไรบางอย่าง ซึ่งอาเธอร์ก็เห็นนะครับ ว่ารูปนั้นมันคือรูปที่ลูกชายของเขาเคยวาดเอาไว้ และตอนนี้พี่เลี้ยงกับโจเซฟก็กำลังเดินทางมาที่นี่ อาเธอร์จึงขอให้แซมพาเขาไปยังสถานีโทรเลข เพื่อจะติดต่อไปหาพวกเขา แต่พอไปถึงอาเธอร์กลับเห็นว่าสถานีโทรเลขถูกไฟไหม้ไปแล้ว เขาจึงคิดว่ามันน่าจะมีหนทางที่จะทำให้ผีร้ายตนนั้นสงบลง อาเธอร์กับแซมได้เดินทางไปยังบ่อโคลน ซึ่งเป็นจุดที่นาธาเนียลตาย อาเธอร์ก็บอกนะครับว่าเขาจะเอาศพของนาธาเนียลขึ้นมา เพราะเขาคิดว่าเจเน็ตต้องการจะพบลูกสักครั้ง อาเธอร์ดำลงไปยังบ่อโคลน ส่วนแซมก็เหยียบรถดึงตัวของเขาขึ้นมา และสุดท้ายพวกเขาก็ทำสำเร็จ อาเธอร์ได้นำร่างของนาธาเนียลกลับมายังคฤหาสน์และเขาก็ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ ให้เจเน็ตมาพบกับลูกอีกครั้ง แน่นอนครับ วิญญาณของเจเน็ตก็ได้ปรากฏตัวออกมาจากมุมมืด ส่วนทางด้านแซม เขาก็ได้พบกับนิโคลัสเป็นครั้งแรก เขาจึงเชื่อสนิทใจว่าโลกของวิญญาณมันมีอยู่จริง พอทุกอย่างจบลง อาเธอร์ก็ได้นำร่างของนาธาเนียลมาฝังเอาไว้ในหลุมเดียวกันกับเจเน็ต จากนั้นพวกเขาก็รีบเดินทางไปยังสถานีรถไฟ ซึ่งอาเธอร์ก็เห็นว่าพี่เลี้ยงกับโจเซฟได้เดินทางมาถึงพอดี อาเธอร์จึงบอกให้พี่เลี้ยงรีบไปซื้อตั๋วขากลับ เพราะพวกเราจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว แต่จู่ๆเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น ในระหว่างที่อาเธอร์กำลังร่ำลากับแซม โจเซฟลูกชายของเขาก็เหมือนจะถูกบางอย่างเข้าครอบงำ โจเซฟเดินลงไปในรางรถไฟ อาเธอร์ที่เหลือบไปเห็นพอดี เขาก็วิ่งจนสุดแรงเกิด เพื่อจะไปช่วยลูกให้ทัน และตอนนั้นแซมก็เห็นว่าในขบวนรถไฟ มันมีกลุ่มผีเด็กกับผีเจเน็ตกำลังยืนอยู่ ซึ่งฉากนี้เหมือนหนังจะบอกให้เรารู้ว่า สิ่งที่พวกเขาทำไปมันไม่ได้ผล พออาเธอร์ลืมตาขึ้นมา เขาก็พบว่าชานชาลารถไฟไม่มีใครอยู่เลยสักคน ทุกอย่างมีแต่ความว่างเปล่าราวกับสถานีร้าง จู่ๆโจเซฟก็ได้ถามกับพ่อว่าผู้หญิงที่ใส่ชุดสีขาวคือใคร ปรากฏว่าคนคนนั้นคือภรรยาของเขานั่นเอง ใช่แล้วครับ อาเธอร์กับโจเซฟไม่สามารถรอดจากเหตุการณ์เมื่อกี้นี้ได้ ภรรยาของเขาจึงมารับพวกเขาไปอยู่ในโลกหลังความตายด้วยกัน และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบหนังผีแนวสืบสวนพล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนัง ก็ทำออกมาได้น่ากลัวพอดี มี jump scare บ้างบางช่วง พอทำให้เราได้ตื่นเต้น และสำหรับใครที่อยากจะดูแบบเต็มเรื่อง ก็ค้นหาตามชื่อหนังได้เลย รับรองสนุก ขนดากลุกอย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ